มาทางนี้เลยใจสั่นเนี่ยหลบตาทำไมพอเขาหันมาเราหลบตาล่ะ เออ แสงแดดเมืองไทยนะฮะก็ไม่แยงใจเท่าสายตาเธอเนาะ แค่มองมาก็ทำละลายแล้วนะฮะแดดเมืองไทยยังสู้ไม่ได้อ่ะเออใช่ไหม เอาอีกเหรอคิดไม่ทันเลยอ่ะ ครับ โอเคครับแล้วก็วันนี้นะฮะแฟนคลับอย่าลืมนะถ่ายภาพแล้วติดแฮชแท็กแล้วก็ติด keyword ให้เราแล้วอย่าลืมนะครับนำภาพที่คุณถ่ายนะมารับคูปองส่วนลด50 บาทกันด้วยนะฮะที่บูธกิจกรรมของเราหลังคู่สายลับน้องพลเลยนะฮะอย่าลืมนะคูปอง50 บาทรออยู่แจกให้กับทุกคนเลยนะครับมารับได้เลยนะฮะใครที่เป็นแฟนคลับของ Maybelline อยู่แล้วนะครับผมที่มาเดินช้อปปิ้งที่สยามสแควร์วันในวันนี้นะฮะอย่าลืมนะเรามีคูปองส่วนลดมูลค่า50 บาทแจกให้กับทุกท่านเลยนะฮะมารับ